โอเค กิจกรรมนี้เราจะทบทวนก่อนนะคะ โดยให้เพื่อนคนที่ไม่โดนปิดตาหมุนเพื่อนที่โดนปิดตากี่รอบนะคะสามรอบหมุนละสามรอบนะคะ แล้วก็เดินมานะ โอเค มือขวาอยู่ที่อก มือขวาอยู่ที่อก รบสพร้อมกัน บ้านวิทยาศาสตร์น้อยรบสเฮ้โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ได้ยินเสียงสัญญาณแล้วหมุนนะคะ อ่ากระซิบข้างหลังสิคะ เดินมากับเพื่อนกระซิบ
ตรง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 ป้าตรงตรงจับ
เย้ ชนะคือใคร ชนะคือนาโมกับคุณอะไร คุณอีคิวโอเค ที่เหลือโดนทำโทษต่อไปสลับปิดตา สลับปิดตา
สลับพิก้าเดี๋ยว
มาค่ะ มาโดนทำโทษก่อน โดนทำโทษก่อน มา มา มา
ทำให้เด็กมาเลย
อ่ะสลับกันค่ะ สลับกันอ่ะไป โอเคค่ะ